ล่าสุด ดี เอส ไอ เนี่ยเขารับ ดิไอคอนกรุ๊ป คดีนี้นะครับเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับที่ถนนแจ้งวัฒนะแถวบ้านผมนะฮะ
ครับ
โดยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มาพร้อมพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบหรือว่ากองคดีแชร์ลูกโซ่นะครับในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ ร่วมแถลงความคืบหน้าล่าสุดครับก็บอกว่าประชุมกับตำรวจแล้วก็มีการพิจารณาการกรองก็มีมติเอกฉันท์ตกลงรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษนะครับ
ครับ
พลตำรวจตรียุทธนาบอกว่าจากการที่ตำรวจเนี่ยส่งเรื่องมานะครับก็มีคำสั่งอนุมัติเป็นคดีพิเศษ <coughs> ดูตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะเข้าตามข้อกฎหมายมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบสอบสวนคดีพิเศษคือข้อหาฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็มีฐานะเกี่ยวเนื่องกับคดีพิเศษฟอกเงินด้วยนะครับดังนั้นก็รับมาทำครับสำหรับ ดี เอส ไอ นี่คือข้อกฎหมายส่วนคดีเพิ่มเติมนะฮะที่เป็นของแถมนะฮะ
ครับ
ว่าจะเข้ามาหรือว่าจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมมาบวกกับ คดีนี้หรือไม่คือพรก.การกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่นะครับต้องต้องแยกหรือเปล่านะครับอันนี้ท่านบอกว่า ไม่ใช่ดุลพินิจของ ดี เอส ไอ ต้องไปฟังความคิดเห็นจากสำนักงานเศรษฐกิจการการคลังในการคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนแล้วก็วงจรธุรกิจของ The Icon Group นะครับตอนนี้ได้มีการประสานกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปแล้วนะครับส่วนเรื่องของการสืบสวนสอบสวนล่ะครับตำรวจสอบไปแล้วนะฮะ
ครับ
ทางด้านของ ดี เอส ไอ จะทำยังไงก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ใช้ตำรวจสอบสวนกลางเข้ามาร่วมสอบสวนด้วยนะครับเนื่องจากเป็นผู้รู้รายละเอียดคดีมาตั้งแต่ต้นส่วนความคืบหน้าแจ้งข้อกล่าวหาการฟอกเงินและอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอกันอีกทีนะครับจะดำเนินการให้แล้วเสร็จการผัดฟ้องฝากขังเอายังไงตอนนี้เนี่ยผัดฟ้องฝากขังไปแล้วนะฮะในผัดแรกนะฮะคือการผัดฟ้องฝากขังในความผิดระดับนี้เนี่ยมันอยู่
ครับ
สี่สิบแปด วันครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่
อืม
สิบสอง วันนะครับ
ครับ
สิบสอง วันสี่ฝากนะครับสิบสอง วันสี่ฝากเป็น สิบสอง สี่ สี่สิบแปด
ครับ
นะครับจริงๆก็คือได้ฝากขังได้สี่ครั้ง
อืม
สี่ครั้งครั้งละสิบสองวัน
ครับ
ตอนนี้ซัดไปแล้วนะครับน่าจะสิบสองวันได้แล้วมั้งครับน่าจะสิบสองวันแล้วครับ
ครับ ก็จะเหลือ สามสิบหก วันเนาะ
เออก็จะเหลือสามสิบหกวันอันนี้เดี๋ยวก็จะต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งส่วนการพาดพิงโดยโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะฮะยืนยันว่าข้อมูลอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับสัปดาห์นี้จะมีการประชุมเพื่อวางกรอบทิศทางการทำงาน
ครับ
ดี เอส ไอ ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ